มันลงไปบ่ได้นะครับ มันพามันสั้นนะครับ
โอ้ของทำเอ้ย
ตอนนี้ นะ
ของคงยุงอยู่นี่จังหยัง
โอ้มาลุ้นหลังนี้นำกันครับพี่น้อง
ของยาของยา ยังบ่ล่ะโตมันน่ะ
เป็นจังได
โอ้ยบ่เป็นตายังดอกมันมี
บ่
เฮ้ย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 บักไงบักไง
อุ้ย ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้วอุ้ย
โอ้โอ้ยังบ่เดี๋ยวเดี๋ยวลูก เอาฮะ
อู้ครับผม
ฮับฮับพ่อนะลูก
มาแล้วพี่น้องใส่บิ๊กๆมาแล้ว ครับสวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เปื่อยบักส้มป่อย Channel ทุกคนนะครับ พาพี่พาน้องมาลุ้นเบ็ดยามมื้อเช้าครับผม ห้วยผักหนาม ไป ครับมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังแรกครับนี่ใส่ไว้หม่องนี้ครับ
นะครับ
อ่า
โอ้
เป็นจังใดนี่
จม
โอ้เบ็ดจมบ่
เบ็ดจมเบ็ดจม
เอาได้ลุ้นครับผมหลังแรกก็ได้ลุ้นเลยพี่น้อง นะครับส่งคือบ่น้อนี่
จักหยัง
บ่แม่นหลุดบ่
จักมีหยังบ่มีเท่านั้นล่ะ แต่ว่ามีแนวเฮ็ดให้มันจมอยู่
เมื่อคืน เมื่อคืนได้เอียนตัวหนึงอยู่เด้เมื่อคืนนี่
เอ้ามีเอียนอยู่บ่อยู่นี่
บ่
บ่มีนะนี่เดี๋ยวนี้เอียน
โอ้ยใส่แล้วบ่
เอียนเอียนเอียน
แต้มเอียนครับพี่น้อง ได้เอียนหน่อยครับผม โอ้หลังแรกก็มาเลยครับ นะ
เอียน
เอา นะครับผมมันมันแหละครับผม แหกมานเนาะหลังแรกแหกมานครับผม
โอ้คือปลดง่ายลังเถื่อแท้เอียน
แต้มเอียนครับ ครับ มันลงไปบ่ได้นะครับ มันพามันสั้นนะครับ
โอ้ของทำเอ้ย
ตอนนี้ นะ
ของคงยุงอยู่นี่จังหยัง
โอ้มาลุ้นหลังนี้นำกันครับพี่น้อง
ของยาของยา ยังบ่ล่ะโตมันน่ะ
เป็นจังได
โอ้ยบ่เป็นตายังดอกมันมี
บ่
เฮ้ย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 บักไงบักไง
อุ้ย ถึกแล้วพี่น้องถึกแล้วอุ้ย
โอ้โอ้ยังบ่เดี๋ยวเดี๋ยวลูก เอาฮะ
อู้ครับผม
ฮับฮับพ่อนะลูก
มาแล้วพี่น้องใส่บิ๊กๆมาแล้ว
เฮ้ย
คุณนะ ว่ามันก่อบ่อันนั้นปานใดตัวพ่อนี่
บ่
เออ
ช่วย โอ้ย
อุ้ยนะครับมา
โอ้ยนั่น
ปลาคอใส่งามๆมาอีกแล้วครับพี่น้อง
ก็มันมินหนึ่งเลยเดี๋ยว
เออ
อันเตี้ย
เอา บวกแต้มมาครับ
เฮ้ยเนาะ
ตัวนี้ปลดปลดปลดบ่ยากดอกตัวนี้มันก่อบ่ลึกนะครับนี่
ฮะ
อ่าครับพี่น้องบวกแต้มมาครับ
โอ้ยนั่น
มาครับพี่น้องหลังต่อมาครับผม
เนาะ เอ้าถึงแล้ว
ถึกบ่นะ
พอตายบ่เหรอ
โอ้
มันตายเลย
ตายแล้วเนาะถึก
พอน้อย
มันบ่ดิ้น <laughs> มันตายแล้ว
มันตายเลย
อืม
โอ้
มาครับผมพี่น้องบวกแต้มมาครับ ครับพี่น้องหลังนี้ <laughs> มันบ่ดิ้นเนาะ
ตายละ
บ่ได้ทายครับบางหันเนี่ยปลามันถือเบ็ดนะครับบวกแต้มมาครับ
ตายมันตาย
เอานะครับจนตายครับพี่น้อง
ปลาแห้งย่าย
<laughs> มาเดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้ต่อครับนี่ ผมว่าแม่นเบ็ดจมอยู่ นะครับนี่ เป็นจังไดพ่อ
มีรุ่นมีรุ่น มีรุ่นอยู่ครับ
อืม
คือดึงลอยๆ
อืม
นี่เอียน
โอ้เอียนบ่ เอาแต้มเอียนมาอีกครับผมพี่น้อง <laughs> บวกแต้มมาครับ สมพ่อเบ็ดมันเป็นจมๆเนาะ ถือเอียน
เอียนถือเอียน
นะครับ ไปครับพี่น้อง หลังต่อไปครับ
ไป ไปเรื่อยๆ
มาลุ้นน้ำกันครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ เป็นจังไดพ่อหลังนี้
อ้าวอ้าว อุยุอยู่จักอีหยังมีหยังบ่เนี่ย
มีโยมบ่
เอามีมีมี
มีโตครับพี่น้องมีโต
มีโตมีโต โอ้ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกบ่
เออปลาดุกใหญ่
ปลาดุกช่องน้ำไหลมาแล้วพี่น้อง เอ้า
โอ้ย
เป็นจังได เอาขึ้นขั้นก่อนพ่อ
ได้อยู่
โอ้แต้มปลาดุกมาครับพี่น้องยามมื้อเช้า
โอ้ย
เอ้า โอ้ปลาดุกใส่งามๆไหม
บ่ได้ถือผ้ามาบ่ครับบ่ได้ถือผ้ามาบ่ลูก
อ่ะบวกแต้มมาครับ ฮะ บ่ บ่ได้ถือผ้าแล้วบ่ได้ถือหยังมาเลย <laughs> ถุงผ้า โอเค เออ ได้แล้วล่ะนะ ว่าสิซับเงียงมันบ่
มือบาดมันลูก แต่จริงแล้วมันบ่ได้ขี้มันไปถือขี้บาดก็แสบกิ้วโลดเด้ครับ
เออ เอาครับพี่น้องบวกแต้มมาครับแต้มปลาดุกครับผม ครับพี่น้อง หลังต่อมาครับผม หลังนี่ส่งคือๆอยู่เพราะว่าสายมันย้อนน้ำขึ้นมานะเอ้า ปลาคอปลาคอถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว
เอาไหมครับ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยหลุดเว้ยโอ้ย
ท่ามันสั้นพี่น้องมันก็เลยเอายาก
โอ้ย
<laughs> ผมตีนเหยียบไว้ครับ <laughs> เพราะว่ามือบ่ว่าง
เออ โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
โอ้นะครับ มาเบิ่งนี่ครับพี่น้อง
โอ้ย
งูตายพี่น้องมันเป็นหยังคือตายนี่ งูหยังนั่น
โอ้ยไปฮะ
งูตาแห โอ้นะครับ นะบวกแต้มมากครับบางหันนี่ <laughs> โอ้ท่ามันสั้นพี่น้อง เอายากครับผมลุ้นน้ำกันครับหลังนี่เบ็ดจมครับ
โอ้ นี่อยู่บ่โตมันเอ้า
ปลาอหย่างนี่
ปลาอีหยังโอ้ปลากั้ง
อุ้ย ปลาคอมาเห็ดมันเด่น
ปลากั้งน้อย
อ่ะบวกแต้มมากครับพี่น้อง
ปลาคอตัวใหญ่มาเฮ็ดมันเด้
ครับพี่น้อง บรรยากาศ ยามมื้อเช้าครับผม มาลุ้นหลังนี้นำกันครับ เป็นจั่งใด น้ำแห้งนี่ปลาเบ็ด
โอ้ยเดี๋ยวมาเบ็ด
บ่ถืกบ่
บ่
โอ้ นะครับ
โอ้ปลาหน่อยมีแนวมากินมันครับ
เกี่ยวกอข้าว
ยังแต่สิ้นส่วนน่ะ
เออ พู้นน่ะ โอ้ ปลาใหญ่แล้วเฮ็ดนี่
ยังแต่สิ้นส่วนมัน
ของใหญ่มาสวบมัน
โอ้นั่นนะครับ
ครับ ปลาตายพี่น้องหลังนี้
โอ้ยมันถือตาย
ถืกจนตาย มันคือบ่ของบ่หยังฮึ
เห็นบ่
โอ้
มันบ่มีหม่องของ
มัน บ่มีหม้องของเนาะ
อืม
เอาปลาข่อใส่งามๆครับพี่น้อง บวกแต้มมาครับ
ตายย้อนกินเลิกนี่แหละ
อืม
มันบ่มีหม่องของ
มาครับ หลังต่อมาครับพี่น้อง มาลุ้นนำกัน
แล้วนั่นนี่คือ
ฮะ
เอ้า
โอ้ย ตัวนี้
โอ้
ตายบ่นี่
ตายด้วยนั่นปลา
เออ โอ้ ถืกจนตายพี่น้อง มันกินเลิก เอาบวกแต้มมาครับ ยามมื้อเช้านี่ปลาตายหลายนะ
นี่โอ้ยมีปลาคอ
ถืกอยู่บ่ บ่
ฮะ
<laughs> โอ้
โอ้ปลาคอ
ใส่หยังล่ะนี่
ใส่หยังนี่ฮะ
โอ้ยมัน
เอ้
มันมากินเบ็ดส่ำนี่ก็ได้ ส่ำปลาลูกคอกอะนะ หลังนี่เป็นจั่งใด
โอ้คือคักแท้นี่ย่างตูนบ่นี่บ่ย่างบ่ย่าง
บ่ยังบ่
ฮะ
โอ้ย นะครับ หลุดแล้วครับนี่ อ่ะครับผม ไปไปหลังต่อมาครับผม เป็นจั่งใดหลังนี้
จะมาคือของคักแท้ล่ะฮะบ่มีโตเด้นี่
คือบ่ บ่มีตัวบ่
บ่
โอ้ย หลุดเลยนะเนาะ
โอ้ย
โอ้ย พู้นน่ะ เกี่ยวหญ้าเฮ็ดอุยุอยู่ครับ
นี่มากเกินมันโอ้อดก่อน
พู้นน่ะ อ่ะครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังต่อมาครับผม เป็นจั่งใดหลังนี้ อู้เบ็ดโกงเลยแหม
โอ้ของเนาะ
เป็นจั่งใดน้อนี่ อยู่บ่ล่ะ
จังได๋วะ
ฮะ
บ่มีหยัง
บ่มีหยังบ่
บ่
โอ้ย หลุดเด้อนี่
อืม
โอ้ย เบ็ดจนโค้งแหม
โอ้ เนาะไว้
อ่ะ เรียบร้อย
ตายค่ะเบ็ดตายว่ะ
<laughs> ไปครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ยังเหลืออีกหลายหลังเติบอยู่
โอ้
ฮะ
ถามนี่รังนี่คือเลยนี่
โอ้ย พี่น้อง
ตายปลาข่อใหญ่โอ้
โอ้
สมควรเด้อตัว
ขาวๆในน้ำดีครับพี่น้อง โอ้ย
อืม
เรียบร้อยเลยเพิ่นนี่
อืมอ่ะ
ครับมาบวกแต้มมาครับ
ปลา
มาครับพี่น้อง
โอ้ของของ
รุ่นหลังนี่ครับผม
ยังบ่โอ้โห
โอ้โหห่วยยัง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 
ปลาดุกปลาดุก
คุณน่ะคุณน่ะ ปลาดุกบ่
เออปลาดุก
มา ดึงหญ้าดึงหญ้าเลย เอ้าปลาดุกใส่งามๆมาอีกแล้วครับ
เอา
มา
ปลดบานนี่
มาครับผมบวกแต้มมาครับพี่น้องนี่ครับผมปลาดุกใส่งามๆครับผม
โอ้ย โอ้ของของ
ของใหม่
โอ้ยหลุดนี่
โอ้ย
ลักษณะหลุดด้วยนี่
โอ้ยเนาะ
เนื้อดูเนื้อเนื้อไม่หมงโก้
เออ
อ่ะหลุดขนาด
ได้รุ่นได้รุ่นน้ำบกปะมันไหมนี่แถวนี้ น้ำ น้ำไหลแห้งเนาะน้ำทั้งพุ่นไหลจนบกปลาเลย ไปครับหลังต่อไปครับพี่น้อง เป็นจังไดหลังนี่ทำงานตลอดเด้เมื่อคืนนี่ก็ได้
คือของของได้หำ
บ่
คือของของเบิ่งก่อน เอ้า
โอ้ โอ้หลุดนะครับพี่น้อง
เออ
ดิ้น
เอ้าปลาหยังไล่ๆวะ
ปลาตัวไล่ๆนี่แหละเฮ็ดเบ็ดข่อยขาดตอนนั้นพู้นน่ะอู้อู้
ฮึ ฮึ
เบิ่งครับพี่น้องพู้นน่ะ
ฮึ ปลา
อุ้ย ปลาอัน
ปลาคอกี่หลอย
นี่เขาเอิ้นปลากระสงครับนี่ ภาษาอันนั้นมันนี่ปลากระสงอ่า
บ่ ปลากระสงมัน
นี่แหละ
เฮ้ย
ปลาตัวลายๆ โอ้เฮ็ดเบ็ดข่อยขาดตอนนั้นหลายๆก็สิปลานี่แหละนี่
ฟุยเลยหมอ
อ่า ครับบวกแต้มมาครับพี่น้อง
นี่แหละ เออปากแข็งแท้
มาครับพี่น้อง หลังนี่เป็นจังได
แล้วนี่คือมันคือเป็นจังซี่บาทนี่
โอ้ยโค้งเขาหญ้าพุ่นนะครับ
ยังดิ ยังบ่รอ
อยู่บ่ล่ะ
บ่มี
โอ้ยหลุดพี่น้องหลุดนี่คะแนวนี่หลุดแล้วครับ มาลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆครับผม เหลืออีกประมาณ ถือบ่พอ
บ่
บ่
ของซื่อๆ
<laughs> เหลืออีกประมาณ
มันหลุด
สามสี่ หลังครับพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วครับ นี่ถือว่ามันหมานอยู่ครับประมาณเกือบๆสองโลคือกันครับนี่ นะครับ หลังนี้เป็นจังได โอ้หลังนี้ก็เป้านะครับ <laughs> ฮะ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง น้ำมันบกครับผม น้ำมันแห้งตาเบ็ดนี่ โอ้เบ็ดอยู่เทิงโคกอยู่นะครับ <laughs> โอ้หลังนี้ก็ได้ นี่ แต่ว่าไม้นี่ถือว่าโอเคอยู่ดอกครับ นะครับ เพราะว่าเทิงยามกลับแล้วก็ยาม ยามกลางคืนนะครับ ร่วมกันได้ห้ากิโลครับผมพี่น้องห้ากิโลหนึ่งขีดนะครับ ร่วมกันนะครับ
ยังวันสุดท้ายได้หรอ
เอาไปเบิ่งเบ็ดหลังสุดท้ายน้ำกันครับพี่น้อง มาลุ้นเบ็ดหลังสุดท้ายครับผม เป็นจั่งใด
มิดซีมี
ฮะ
มิดซีลี
มิดซีรีบ่ โอ้ นะครับ เอาครับพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วครับ
ยัง
มิดซีรีนะครับ นี่ครับพี่น้อง
ยังเศร้าเลย
ประมาณเกือบเกือบสองโลอยู่ผมว่านะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นไปชั่งให้พี่น้องเบิ่งอยู่เทิงเถียงนะครับ ไป เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้า
เดี๋ยวเขาจุดมันอย่างบ่
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ครับพี่น้อง
อย่างผม
เอาปลามาชั่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ยามเบ็ดยามมื้อเช้านะครับ เอ่อ พระธาตุนี่หนักห้าขีดนะครับ เดี๋ยวสิวางถุงปลาใส่ครับผม เอา เอาถุงปลาลงแม่นะครับ ยามเบ็ดยามมื้อเช้าพี่น้อง หนักห้าขีด ได้สองโลห้าขีดพี่น้อง สองโลเกือบหกขีดนะครับ นี่ เกือบเกือบหกขีดนะครับ แสดงว่าหักออกห้าขีดก็ประมาณสองโลหนึ่งขีดพี่น้อง นี่นะครับ ยามเบ็ดยามมื้อเช้าสองโลหนึ่งขีดครับ เอานะครับผม ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นะครับผม กดกระดิ่งให้นำเนาะ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ ใส่เบ็ดมันๆนะครับ